บรรยากาศอีสานบ้านนาครับตอนนี้พี่น้องนะครับ ฟังผุ่นคุณเนื้อเพิ่นกำลัง ลกหญ้าอยู่ ลกหญ้า ออกจากบักทั่วเพิ่น เบี้ยผักหวาน ต้นเบี้ยผักหวานครับเบี้ยดอกกระเจียวหวานพี่น้อง ดอกกระเจียวหวาน บนกระเจียวสมบนกระเจียวขมเนี่ยกระเจียวหวาน <laughs> เล็ดขี้ดิน ปลูก
ปลูกกระเจียวนำกันจ้า
เออ
มาปลูกกระเจียวซอยประโยชน์นะเด้อจ้าเด้อ
เออเออ อ๋อปลูกดอกกระเจียวซอยประโยชน์นะพี่น้อง วังพุ่นมันลุ่มปลูกแล้วกำลังหดครับพี่น้องครับป่าตุยทางพุ่นครับพุ่น อยู่สุดหน้าพุ่น ย่างไปหากับปูว่าหัน แต่งอกงอกอยู่พุ่น ต้นดอกกระเจียวหวานครับพี่น้อง ดอกกระเจียวหวาน รถคู่ใจเพิ่น เพิ่นออกมาปลูกโดนเติบละพี่น้อง ลุย ลุยปลูก ดอกกระเจียวหวานครับ ปายุปลูกปายุปลูกเป็นทิวแถวเลยนะครับ ดอกกระเจียวหวาน จักรสชาติเป็นไงบุ มาที่นี่ ปลูกดอกกระเจียว หลากบักทั่วไม่ใช่เนื้อทิ่ม <laughs> เอากระเจียวลงดีกว่าผมว่า ออกมาเลาะหน้าเด่นซื้อดอกพี่น้องครับ เดี๋ยวก็เขาไปบ้านเอาละ ตอนนี้กะ สี่หาโมงแรงแล้วครับ เสียงเขียดจะหน้า ห้อง แก๊ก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  โอ้ มาไต่นี่คักแท้ๆ ถ้ามาไต่ อยากเอียงเป็นเอียง ตะไคร่นะครับตะไคร่หรือว่าหัวสิงไข่ นะครับงามหลาย ทางพุ่นก็เขาผายกำลังขึ้นพี่น้อง เขาว่าน เป็นทิวแถวไปครับว่าว่า ตะไคร่ หรือว่า ดอกแค่นะครับ ต้นดอกแค่บ้านพี่น้อง จากนอกก็เป็นดอกเด้ฝนมา น้ำเริ่มมีแน่แล้วครับพี่น้อง ว่าตายดอกปลามาที่นี่ ว่าหัน คุณเนี่ยเพิ่นว่าจะไปท่ายแตงโมให้ พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่คอยปลูกไว้เพิ่นหาแตงโม แตงโมหน่อยเดียวก็ให้เฮาไทย เอา แตงโม เอาบักพร้าวร่อง แตงโมเพิ่นครับพี่น้อง ส่วนนี้น่าสิเป็นแตงกิ่งครับแตงกิ่ง เพิ่นสิเอาไป สับ ซอยอ้อมใส่กับปูที่มือแรงเพิ่นว่า เพิ่นว่าอ้อมใส่กับปูได้บ่ได้หมดละ เฮายำคือตอนบักฮุงนี่ ก็อ้อม ใส่กับปูตำเอาน้ำมันอ้อมได้หมด ยังอ้อมใส่ได้หมดละ ยกเว้นเหล็กแป๊บ ห้ามอ้อมใส่ แสดงว่าป้าอยู่เมาเบียร์ ดอกกระเจียวหวานอยู่ แปลงนะครับ ไปขยายพันธุ์มองมันสิ เกิดได้หลายๆ ง่ายเร็วนะครับ แต่จี คุณเนื้อเพิ่นกะ เอามาเพาะไปนี่แหละพี่น้อง บอกเข้ามาไทยแตงแค่นตะลุบเพิ่นพะนะอีกอันนึง ของข่อยเป็นเราเด้สองหน่วยพะนะ แตง แค่นตะลุบว่ะ เห็นลายแถวอยู่เอ่ออยู่แถวอำเภอพันนาครับพี่น้องครับแตงอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร แต่ข้าเจ้าสงสัยข้าเจ้าปลูกเป็นอาชีพกับว่ารู้ครับไปย้ำไหนกองเอเล่ย้ำนั่นครับแตงไง แค่นตะลอบแค่นตะลุบนี่แหละพี่น้อง นี่น้อยก็ให้มาทายได้เดี๋ยวนี้ เอาทายให้เพิ่นนะ เวลาเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิว่าเจ้าคือว่าทายแตงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ค่อยปลูกไว้เอาทาย พี่น้องครับเดี๋ยวสิวางกองไว้สำนีก่อนนะครับ จานก้มสี ย่างไปเลาะ ฟังแดนกันครับ คู่แดน ต้นยูคาลิปตัสแล้วกะ ขออภัยครับ สิไปเบิ่งเห็ดขมพี่น้องห้าเห็ดขมเห็ดยูคามันออกครับมีต้นยูแล้วก็ต้น อ่า ไผ่ครับ เผลอๆขันมีหน่อไม้ก็สิไปหักเอาไปแกงแรงมือแรงครับ เอาไว้สำนีก้อนครับพี่น้องครับพอกันชิมหน้ากันแล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขคนกับความเจ็บจะสลายความไข่จะสมีครับสุภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมนะครับ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปล่อยบ่ได้ว่างบ่ได้ป๋า ยังหักยังแพงกันคือเก่าครับถึงแม้นว่าสิคอมเมนต์บ่ได้แต่กะ ยามคอมเมนต์ได้นิดๆน้อยๆครับทีละสองสามคอมเมนต์กะ ยัง ให้กำลังใจมาตลอดครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ